อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อรีวิวแนะนำการเล่นเท่านั้น น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรเล่นอย่างมีสติ เตือนด้วยความหวังดีนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับนุ้งแนนคนเดิมค่ะ วันนี้นุ้งแนนนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเล่นเกมนี้เลย Symbols of Egypt นะคะ เกมนี้น่าเล่นมากๆ ขอบอก คลิกเข้าไปเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูอัตราค่าใช้จ่ายกันก่อนจ้ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะ Y ใช้แทนอะไรก็ได้นะคะ แล้วเกมนี้เขามี Special Feature ก็คือการสะสมตัวอักษรรูนหรือสัญลักษณ์อะไรสักสิ่งอย่างนะ ตรงนี้นะ สะสมให้ครบนะคะ เราจะได้รับโบนัสไปเลยนะคะ ทันที แล้วเราก็สามารถไปลุ้นคูณได้ด้วย ซึ่งมันสูงสุดถึงคูณ 30 เลยอะคือแบบคุ้มมาก ส่วนตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด 9 ราย ก็คือ ค่อนข้างที่มันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นเกม3แถวอะมันเป็นเกม3แถวอะนะ มันก็จะมี9ลายประมาณนี้นะคะ ก็ ตะแคงแถวนอนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะมองง่ายนะคะ คราวเนี้ย special ของเขาอะก็คือการสะสมนั่นเอง ถ้าเกิดทุกคน มองไปข้างบนนั่นไง ทุกครั้งที่ spin นะคะ มีการ spin เข้านะคะ ลักษณะแบบไหนมันจะขึ้นเป็น กลมๆสีทองๆด้านบนนะคะ ก็คือเป็นการสะสมไป เวลาเราสะสมตามแนวคูณเห็นปะเป็นเหมือนดอกจันทุกคนเป็นตามเส้นๆนะคะ ถ้าเกิดเรา สะสมครบเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะได้มีสิทธิ์เข้าไปลุ้นคูณนะคะ แล้วก็ได้รับโบนัสไปอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะ เรามาลุ้นให้มันครบกันดีกว่าเพื่อนๆ ไฮยะคือเกมเนี้ยในระหว่างทางเขาก็เข้าแล้วเขาก็ให้เยอะนะคะ เขาไม่ได้ให้น้อยแต่อย่างใดนะ เขาให้เยอะแล้วสามารถเข้าไปลุ้นโบนัสได้อีกด้วยนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ว่ามันคุ้มค่าแน่นอน นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากเล่นเกมสนุกๆแบบนี้นะคะ เล่นง่ายได้เงินจริงแบบนี้นะคะ สามารถคลิกลิงก์ทางด้านล่างเข้ามาได้เลยนะคะ น้องแนนนะคะได้ทิ้งไลน์แอดแล้วก็ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนี่ไงหมาเข้ามาแล้วเหลืออีกตัวเดียวเหลือนกเหลือนกจ้ะขอนกค่ะ ตอนนี้นะคะแถวที่เรากำลังจะโบนัสเข้านะคะคือแถวกลางแถวตรงกลางอันนั้นมันคือแถวคูณนี่แต่นี่เรารอแถวนี้อยู่ โอ้ยขอนกอีกตัวเดียวนกมันคือนกใช่ไหมใช่สิมันต้องเป็นนก <laughs> นกนั่นแหละถูกแล้ว ขอนกค่ะ ปั๊บ เอ้ยน้องหมาเข้าน้องหมาได้แล้วมันใช่หมาปะวะน่ะ คือถ้าเกิดพูดอะไรผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอนก พญาเหรอเทพหรือเขาเรียกว่าอะไรฮึ ขอหน่อย เอ้ยดวงตามาจ้าดวงตามาจ้าตอนนี้นะคะ เรารอ ไอ้ตะขอว่ะ <laughs> ไอ้ที่มันคล้ายๆอ๋อไม้เท้าเหรอมันเป็นไม้เท้า แล้วตอนนี้นะคะทุกเส้นนะถ้าเกิดไม้เท้าเข้าเนี่ยเราจะโดนทั้งหมด1เส้น2เส้น3เส้นเลยทุกคน3เส้นที่เราจะได้โบนัส โอ้โหไอ้ตะขอว่ะ ไอ้ไม้เท้า มันคือไม้เท้านั่นแหละ ที่มันลูกคล้ายๆตะขออ่ะขอเถอะนะขอเถอะ มันเหลือแค่คุณ คุณและคุณเท่านั้นอ้ายเข้าแล้ว คูณ10คูณ10ไปเลย อ๋อคือ แถวนั้นคูณ10แถวนี้คูณ5เอาลุ้นไปเลย3แถวบอกแล้วว่ารอจริงๆค่ะเต็มแม็กไปเลยค่ะเรามาดูกัน ว่าจะได้ไปเท่าไหร่สุดยอด มันเด็ดจริงๆนะคะได้ไป 2,040 สุดยอดค่ะ โอ้โหคุ้มค่าสุดๆ เมื่อกี้เราได้ไปทั้งหมดคูณ17อ่ะคิดดูดิ เฮ้อ สนุกมากอ่ะชอบการสะสม อารมณ์เหมือนสะสมสแตมป์ <laughs> แล้วก็มาแลกของรางวัลอะไรประมาณนี้ คือดีเกมสนุกค่ะน่าเล่นมากเลยเพื่อนๆห้ามพลาด มาจ้ะมาจ้ะมาจ้ะ ฟึบพรับฟึบพรับ มาแล้วค่ะ อ๋อยัง <laughs> คนละตัว ชอบจำผิดแต่มันคล้ายๆกันนะค่ะเพื่อนๆ เริ่มมาเริ่มมาเว้ย เริ่มมาเอ้ยเอาซีเอาซีขอตะขอเอาตะขออีกแล้วกูไม้เท้า ไม้เท้า ขอไม้เท้าขอไม้เท้าขอไม้เท้า เร็ว ไอ้เข้าแล้ว คูณ5ค่ะ โหสุดยอด ดื้อดื้อดื้อได้ไป 1,200 แบบง่ายๆเลยเพื่อนๆ เด็ดจริงๆ โอ้โหสนุกอ่ะชอบเกมนี้อ่ะนุ้งแนนชอบเกมนี้อ่ะมันเหมือนแบบมันได้อารมณ์แบบ ลุ้นอ่ะมันลุ้นอ่ะนะแล้วมันก็ลุ้นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอ่านไม่ยากมันมองไม่ยาก มันก็เลยรู้สึกว่าเราลุ้นไปพร้อมๆกันกับมันเฮ้ยได้อีกแล้วคูณ3ไปค่ะได้อีกแล้วเราสะสมคือมันได้เรื่อยๆอ่ะการสะสมในครั้งนี้คือมันได้เรื่อยๆเลยนะ เอ้ยนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว คือได้ข้างล่างด้วยข้างบนด้วยอย่างคุ้มพูดเลยตอนนี้เราอยากได้ดวงตา ขอดวงตาหวานๆอุ๊ยเข้าอีกแล้วคูณ5ไปค่ะ คูณ5ไปค่ะ big win ไปแบบง่ายๆอีกแล้วเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะสามารถคลิกลิงก์ทางด้านล่างได้เลยนะคะแล้วก็ เอ้ย จริงๆ นุ้งแนนจะทิ้งไลน์แอดไว้คลิกกันเข้ามาเยอะๆจะบอกว่าเว็บนี้เขาแตกดีมากให้บ่อยมากให้ถี่มาก เฮ้ยแกมันแตกอีกแล้วได้ไปอีกคูณ2หุยได้ง่ายๆมาเลยอ่ะแบบง่ายมากดวงตาขอดวงตาอีกนิดนึง โหสุดยอดอ่ะ คือมันได้ทั้งข้างล่างด้วยข้างบนด้วยอ่ะแค่นี้ดีกว่า อย่างคุ้มไม่มีอะไรคุ้มไปมากกว่านี้แล้ว เอ้ย ไม่ได้ข้างบนก็ได้ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะคะยังไงนุ้งแนนก็ต้องขอฝากเกมเกมนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยคือมันสนุกมากจริงๆแล้วคือนุ้งแนนชอบมากจริงๆนะคะโอเคค่ะถ้าเกิดวันนี้นะคะนุ้งแนนนะคะได้พูดอะไรผิดพลาดแต่ประการใดนะคะนุ้งแนนก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะนุ้งแนนจะเอาเกมอะไรมาฝากเพื่อนๆรอติดตามกันนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบาย